สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า เดี๋ยวไปเมืองหน้างานก่อน จะกลับมากินข้าวครับพี่น้องครับ อยู่ที่วัดสว่างบ้านผือครับ จ้าง 10 ปีซ้อนนะฮะ นี่ครับ วัดสว่างบ้านผือ วันแรกสาวน้อยเสียงอีสาน แล้วก็อะไรไม่รู้ไม่ทันนะฮะ ป๊าดพี่น้องของแท้นะครับ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ รัตนบุรี วัดสว่างบ้านผือนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองบริเวณหน้างานครับ เดี๋ยวค่อยกลับมากินข้าว หิวข้าวแฮงพี่น้อง แต่ว่ากะถ่ายคลิปก่อน นะครับ ตอนนี้ 8 โมงกว่าพี่น้อง 8 โมง 14 นาทีครับ เดินทางมาถึงบริเวณหน้างานครับ วัดสว่างบ้านผือ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ งานเสี่ยบี้พี่น้องครับ ถึงบ้านผือแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าวัดพี่น้อง นี่ เห็นเสาไฟแล้ว อันนี้บ้านเจ้ารูปหรือเปล่า บ้านเจ้าภาพ ฮัลโหล ใช่ไหม แม่นอีหลี เฮือนเจ้ารูป ครับ ตอนนี้สิเลี้ยวเข้าวัดพี่น้อง แถวนี้ก็ไม่มีกับข้าวเนาะ เดี๋ยวจะได้กลับไปกินที่เดิมนะครับ ประเพณีลอยกระทง 13 14 15 พฤศจิกา โอ้ หมอลำสามมื้อเลย สาวน้อยมื้อแรก เสียงอีสาน แล้วก็รัตนศิลป์ครับ เป็นงานลอยกระทง เป็นงานประจำปีนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ รัตนบุรีนะครับ เป็นงานใหญ่นะพี่น้อง งานใหญ่มากนะครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้องครับ บ้านเสี่ยบี้นะครับ เดี๋ยวมาเมืองหม่องตั้งที่จำหน่ายบัตรนะครับ ราคา 120 บาทนะครับ มีมวยพร้อมพี่น้องครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีตัวเนาะ ครับ บริเวณเป็นหนองน้ำพี่น้อง มาฮอดจอดถึงนะครับ มาฮอดจอดถึง ไม่รู้ว่าเวทีเขาตั้งตรงไหน โอ้ เดี๋ยว โอ้ งานใหญ่อยู่ตัวนี้เนาะ อ๋อ เขาเวทีอยู่ข้างในนะฮะ ตั้งข้างในนะพี่น้องครับ งานนี้สุดยอดมาก งานใหญ่เลยครับ ไม่ธรรมดา ยิ่งใหญ่มากครับ บ้านงานระดับอำเภอผมตัวนี้ สุดยอด โอ้ย มีกับข้าวบ่มีซ้ำเนาะ ไปกินข้างนอกพุ้นละนะครับ ติด มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ เบียร์ ถ่ายคลิปไหม หน้างานฮอดแล้ว งานยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวพาออกไปกินข้าว ถ่ายคลิปก่อน โอ้ ห้องน้ำเป็นตาดีแท้วะ เออ
รอคอยนานครับผม มานอนคืนหนึ่งแล้ว
จำว่าจะ
มาจากบ้านดินแดง
บ้านดินแดง
ครับ ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี
บ้านหนองดินแดง
บ้านดินแดงครับ ดินแดง
จังได๋จังมั่นใจว่าคนสิหลาย
แน่นอนครับผม
เพราะอะไรนะ
เพราะว่ารักใจรักแพนของน้องอุ๋งอิ๋งครับผม
แพนของน้องอุ๋ง
ครับผม
หมอลำมีจักคืนครับนี่
3 วันครับผม 3 คืน
วันนี้คือสาว
น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง คืนที่ 2 พบกับเสียงอีสานครับผม
คืนที่ 3
ระเบียบวาทะศิลป์ครับผม
เอาบ่แม่นรัตนศิลป์
รัตนศิลป์ครับ
รัตนศิลป์ครับผม รัตนศิลป์จ้ะ
<laughs>
มาได้ครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ งานใหญ่
FC ตัวจริง
FC ตัวจริงครับผม
ได้เบิ่งอุ๋งอิ๋งแล้วรู้สึกจังได
โอ้ ดีใจมากครับ แหม ดีใจมากเลย
เคยได้ดูหรือยังนี่
เคยได้ดูแล้วครับผม
อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะ
ครับผม
เคยจับมือหรือยัง
เคยจับมือแล้วครับ ด้านหน้าเวทีครับ
แล้วมีโชคหรือยัง
สู้ๆ ล่ะเอ้ย เดี๋ยวพาไปกินข้าวเด้อ เดี๋ยวอ้ายพาไปกินข้าว
ครับผม ครับผม
พ่อเมืองสภาพนี่
มาได้ครับ รอบพ่อแม่พี่น้อง มื้อแลงมาหลายๆ เลยครับเด้อ
ขอไปนอนเนี่ย
บัตร 120 นะ
มาได้จ้า
บัตรละ 120
จ้า
บัตร 120
บัตร 120 ครับผม
แบงค์ 100 ครับ แบงค์ 20 เข้าได้
ครับผม
อิ๋งนี่ดูทุกวันไหม
ครับ ดูทุกวันครับ
ถ้าบ่เดินเป็นจังได
โอ้ย ก็มันก็จังว่า
โศกเศร้าบ่
ห้องน้ำดีๆ ตรงนี้
ได้เบิ่งลูกสาว
ชอบเพลงมัน
ห้องน้ำ
ได้เบิ่งลูกสาว
สวย
ม่วนบ่
ม่วนครับ
เพลงใหม่เป็นจังได
ครับ เพลงใหม่ม่วนครับผม ม่วนครับ
ร้องได้จักเพลงบ่ เพลงอุ๋งอิ๋งนี่
ร้องได้แต่ร้องบ่ค่อยได้ปานใดครับ
หอบเอาความฝันแล้ว
หอบเอาความฝัน
มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้า
บันดาล
สวรรค์
วัน
ร้องอิหยังต่อเบียร์
เอิ้นฮักนางเอกน้อย
เออ
มาเด้อครับเด้อ เอิ้นฮักนางเอกน้อย
เอิ้นฮักนางเอกน้อย
เฮ็ดดี
ห้อยกอดผู้ยอดรวย
ห้อยกอดผู้ยอดรวยมันแต่ใส่อีก
บั้งไฟแสน บั้งไฟแสน
บั้งไฟแสนมันจะอีก
โอ้
ได้เสือมาใส่นี่
เออ โอเค
สั่งมาครับผม
โอ้
ครับผม
สั่งในเพจเหรอ
ครับ ในเฟซครับผม
โอ้
สามตัวแล้วจ้ะ
วันนี้ขอให้ม่วน
ๆ ครับ ม่วนๆ พากันมาเที่ยวหลายๆ เด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้อง
ย้านคนบ่หลายว่ามื้อนี้
เยอะแน่นอน เยอะ
เพราะอะไรนะ
ใจรักน้องอุ๋งอิ๋ง
โอ้ ใจรักน้องอุ๋งอิ๋ง
โอ้ย อีผากตับตับตับปอดมึงเอ้ย กูต้องมานั่งใหม่
คือตื่นยังแท้
สีขากับสีต้นไม้สีเดียวกันเลย
โอ้ย
คือว่าใจขาด
เดี๋ยวไปอาบน้ำ ห้องน้ำดีดี
น้ำเด้อ พักผ่อนเด้อ
ห้องน้ำแบบว่า
ไปเร็ว หมอลำ
ฝากกินข้าวไป
บ่ หิวข้าวอยู่เลย
จะออกไปกินนี่
ไปกินหยัง ไปซื้อ
เสี่ยนนท์นั่งกินอยู่ร้านนี่แหละ ใกล้ๆ นี่แหละ
อันกะเพราก็ได้
บ่ ร้าน
พอเราอยากกินยังไง
อะไรซื้อมาฝาก
อยากอีหยังบ่
ไปซื้อมาฝาก
แล้วกินอีหยังอยู่
ผมอยากกินอัน พวกอ่อม พวกต้มแซ่บๆ สิซดน้ำสิแม่ มันบ่ได้กินโดนแล้ว ผมอยากกินข้าวให้มันนอนอิ่ม
นี่ไง
กินแต่ต้มมาม่าไหม
อุ้ย เขาเห็นหน้ามึงอะไรเขาอยากกิน
อ้าย เนี่ย
อ้าย
ค่อยมัก โอ้ พ่อโจ้เพิ่นกินต้มอึ่งแซ่บแซ่บ
เอ้ย
เออ ต้มอึ่งเพิ่นแซ่บแซ่บ
ต้มอึ่งหน้าหนาวนี่เป็นไงครับ
โอ้ย เพิ่นกินต้มอึ่งเพิ่นแย่งกันกับน้องอุ๋งอิ๋งแซ่บแซ่บเพิ่นว่า
นั่นแหละ
เออ
เพิ่นติดตามคลิปนะนี่ เพิ่นติดตามคลิป
แม่นครับ ต้มอึ่งแซ่บเด้อครับ
เพิ่นรู้จัก
พ่อแม่พี่น้อง
มาแล้ว รถมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
รถน้ำแข็ง
นึกว่าจะรถเวทีมาแล้ว
มาเราจะเข้ามา
เพิ่นก็ออกแอคติ้งเต็มที่เลย
กำลังเดินทางอยู่
โอ้ย ตัว กูแม่ได้เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
นางเอกหน่อย กีฬาหน่อยตัวนี้
เอา หนึ่ง สอง
กอด